ฉันนี่แหละปีเตอร์ แล้วก็เป็นฉันเองที่ฆ่าลูกน้องของแก นี่แกพล่ามอะไรของแกวะ อะไรกัน คนวัยหนุ่มอย่างแกทำไมถึงได้หูหนวกงี้ล่ะ นี่แกไม่ได้ยินที่ฉันพูดด้วยไง ฉันบอกว่าฉันฆ่าไอ้สองตัวนั้นด้วยมือของฉันเอง มันพูดอะไรของมันวะ มีปีเตอร์ไม่ได้เป็นคนฆ่าพวกหรอกเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่วะ ถ้าไอ้หมอนี่พูดจริง ก็แปลว่าปีเตอร์ไม่ได้ฆ่า แต่เป็นมันงั้นเหรอ แล้วทำไมไอ้หมอนี่ต้องมายุ่งกับพวกเราด้วยล่ะ ปีเตอร์ทำทีไม่สนใจ พร้อมกับครีบอาหารเข้าปากอย่างช้าๆ แต่แล้วพอโชอินก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า เด็กน้อย หวังว่าแกคงจะรู้นะว่านี่เป็นปืนจริง เพราะงั้นรีบตอบฉันมาดีๆซะ ว่าแกกับปีเตอร์เกี่ยวข้องอะไรกัน เขาจ้องไปที่ฝ่ายด้วยสายตาที่ว่างเปล่าทำให้เด็กสาวถึงขั้นยกมีดขึ้นมาป้องกันตัว อยากรู้เหรอ ก็ฉันถามอยู่ มันก็มีวิธีหนึ่ง อะไรล่ะ แกต้องฆ่าฉันให้ได้ก่อน อย่างนั้นเองเหรอ แบบนี้ก็ง่ายสิ ยิ่งเป็นสิ่งที่ถนัดฉันอยู่ด้วย แกยิงเอาให้อย่างพอหายใจได้อยู่นะ ครับ พร้อมกับเหนียวไกทันที ปั้ง แต่วินาทีที่กระสุนลั่นออกไปนั้น มันได้สวนทางกับตะเกียบ และมันก็ได้เข้าไปปักตรงที่คอของมันอย่างจัง อึก ฟุบ ร่างได้ร่วงลงกับพื้น ไอ้บ้านั่นมันคิดจะทำอะไรกันแน่ ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ มีแค่เสียงที่ตะเกียบคู่หนึ่งออกมาอย่างใจเย็น เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปีเตอร์กำลังลิ้มรสอาหารที่อยู่บนโต๊ะอย่างอร็ดอร่อย พร้อมกับพูดขึ้นว่า เขาก็ดู ดูอายุพอๆกับฉันเลยนะ น่าเสียดายจังเลยฮะ แต่ฉันว่าฝีมือแกเมื่อกี้นี้ก็ไม่เลวนะ ไม่มีใครในกลอรี่คลับทำแบบนั้นได้นี่นะ ไม่สิ ไม่มีใครในประเทศเราที่ทำแบบนั้นได้เลยด้วยซ้ำโห ว้าว เจ๋งเป็นบ้าเลย ถึงเนี่ยจะเป็นเพราะโชคของแก แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ บอกตามตรงฉันชอบแกขึ้นมาเลยวะแต่จะว่าไป แกมาจากกลุ่มไหนล่ะ ให้ตายสิ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนแบบนี้อยู่รอบๆตัวด้วยสิ เอางี้เป็นไง แกสนใจมาร่วมมือกับเราแทนไหมล่ะ พอพูดเสร็จเขาก็ได้กระหน่ำยิงไปที่ปีเตอร์อย่างไม่ยั้ง ประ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  ปีเตอร์ยกโต๊ะขึ้นบังตัวทันที พรั่ว กระสุนรัวเจาะโต๊ะเป็นสาย ปึงปึงปึง เศษไม้ปลิวว่อน เสียงโลหะ แต่พอเสียงปืนได้เงียบลง ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะแก ถึงยังไงแกก็เป็นเด็กเมื่อวานซืนอยู่ดี คงยังไม่รู้สินะ ว่าชีวิตจริงมันไม่เหมือนในหนังนะเว้ย โครม โต๊ะได้กระแทกลงกับพื้น เหลือเพียงคราบเลือดที่นองอยู่กลางห้อง นี่แกจะใช้โต๊ะมากันลูกปืนไม่ได้หรอกนะ ฉันจะให้โอกาสแกตอบเรื่องไอ้ปีเตอร์อีกรอบนะ เอาจริง ๆ มันคงจะน่าเสียดายถ้าแกตายตอนนี้ งั้นแกก็มาหาฉันสิ พร้อมกับจับปืนเข้าไปยิงซ้ำอีกที ปั้งปั้งปั้ง แต่ทว่าใบหน้าของเขาก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่เห็นแม้เงาของปีเตอร์ ฮึอะไรกันวะ นี่มันไม่ใช่เลือดเหรอวะ มันคือน้ำพริก บ้าเอ้ย มันไปอยู่ไหนกันวะ ไม่ได้อยู่ข้างหลังเสานี้ใช่ไหม และเขาก็ได้วิ่งตามหาไปทั่ว แล้วมันไปไหนวะ มันไม่ใช่ผีสักหน่อย แต่เมื่อเขาเงยหน้ามองดูอีกที บ้าเอ้ย ชิบหายแล้ว เขาก็ต้องได้ช็อก เมื่อเห็นว่าปีเตอร์นั้นกำลังจ้องมาที่เขา ไอ้เวรนี่ ตายไปซะ แต่ปีเตอร์ก็ได้พ่นน้ำจิ้มเข้าไปที่หน้าอย่างแรง เพลอะอาก เพียงแค่วินาทีเดียวทำให้หมัดของปีเตอร์สวนกลับทันที ปัก ปืนหลุดออกจากมือ หมัดต่อยเข้าไปที่หน้า ปัว อึก เลือดไหลออกจากปาก ฉันไม่เห็นอะไรเลย มันจะวิ่งหนีไปไหน มันเป็นเด็กจริง ๆ ใช่ไหม พร้อมกับเอาหัวโขกไปที่หน้าของพอลโชอินอย่างแรง ตุบ มือได้กระชากไปที่คอ พร้อมกับบิด กึก เสียงกระดูกหัก แคก ฟึบ ร่างได้ล้มลงกับพื้น ปีเตอร์ได้จ้องไปที่ร่างนั้น <laughs> และเขาก็ได้เดินจากไป เสียงหอบหายใจโรยริน เป็นไปได้ยังไง ฉันต่อสู้กับคนนับไม่ถ้วนมาตลอดหลายปี แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ ที่ฉันได้เจอคนแบบนี้ แถมเก่งกว่าด้วย แล้วแล้วภาพก็ย้อนไปในวัยเด็กของเขาอีกครั้ง นี่พวกนายจะได้เจอศัตรูที่เก่งๆอยู่ตลอดนะ เพราะงั้นพวกนายจะต้องอาศัยช่วงที่ศัตรูเผลอแล้วจู่โจมมันซะ ใช้เทคนิคพิเศษแล้วครับ และฉันก็ได้คิดค้นเทคนิคพิเศษที่มีเพียงฉันคนเดียวที่สามารถทำได้ เขาได้เข้าไปล็อกตัวคู่ต่อสู้เยาอย่างแรง แคกอาก ช่วย ช่วยฉันด้วย เขาคิดในใจว่า เจ้านี่มันไม่ตายแค่นั้นหรอก งั้นต้องรัดแรงกว่านี้ทำให้คู่ต่อสู้ได้แน่นนิ่งไป เขาได้ยินจ้องด้วยสีหน้าที่เฉยชา ในที่สุด ฉันก็ทำสำเร็จจนได้ แต่พอเขาลืมตาขึ้น มือของเขาได้คว้าไปที่ขาของฟึบ เขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้าย เข้าไปหักตัวอย่างจังทำให้กระดูกได้หักทีละนิดทีละนิด แคก แคก แคกกอก จะบอกอะไรให้ ฉันทำงานแบบนี้มาตั้งแต่แกไม่เกิดด้วยซ้ำ ประสบการณ์ของฉันมันต่างจากแกตั้งเยอะ อาก รู้หรือไงไอ้เวรเอ้ย แกตายซะเถอะ แต่แล้วไม่นาน ปีเตอร์ก็ได้เดินเข้ามา สายตาก็ได้เปลี่ยนไป ฮะ มันหลุดไปได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แบบนี้ก็แปลว่า นี่มันคือลูกน้องของฉันเองเหรอ เมื่อเขาหันกลับไป ก็ถึงกับตกใจเมื่อเห็นว่าคนที่อยู่ตรงหน้า ได้ตายไปแล้ว บ้าเอ้ย นี่ฉันทำอะไรลงไป ฉันทำงานแบบนี้มาสิบปี ฉันพลาดได้ยังไงวะ ปีเตอร์ได้มองจ้องลงมา ที่นี่ ฉันจะต้องตายเพราะไอ้หมอนี่แน่นอน มันเป็นใครกันวะ หรือมันเป็นหนึ่งใน สิบสอง อัครทูตจริง ๆ ไม่สิ เก่งกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ เรามาคุยกันก่อนเถอะนะ โอเค และเขาก็ได้ไปคว้าตัวของเด็กสาวขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะยกหนังนี่ให้แก เอาไหมล่ะ ฮึก ถึงนางนี่จะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมาก่อน แต่มันก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างนะ สนใจไหมล่ะ เด็กสาวได้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ไม่ ไม่เอา ฉันไม่อยากไป ขอร้องล่ะ หุบปากไปซะ ฉันกำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่นะ <laughs> เป็นไปอย่างที่คิด สมาชิกของ Glory Club หัวไวจริง ๆ นะ <laughs> ฮ่า นายคิดถูกแล้วล่ะ งั้นตามนี้นะ เอานางนั่นไป แล้วก็ใส่หัวไปซะ ส่วนฉันก็จะทำเป็นเหมือนว่าเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น แกใช้นางนั่นตามสบายเลยนะ <laughs> แล้วแกจงจำไว้อย่างนะ
สักวันฉันจะตามหาแก แล้วจัดการแกทิ้งซะ แต่ยังไม่ทันได้เดินออกไป ถ้าแกหลงระเริงว่าตัวเองชนะแล้วแล้วก็ เมื่อไรก็ตามคิดว่าตัวเองชนะแล้วแล้วก็ เมื่อนั้นแหละที่หัวของแกจะหลุดออกจากบา อะไรวะ แต่แล้วเสียงโค้ชของเขาก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง พวกนายจะต้องเจอศัตรูที่เก่งๆอยู่ตลอดนะ เพราะงั้นพวกนายจะต้องอาศัยช่วงที่ศัตรูเผลอ แล้วโจมตีมันซะ แกคิดผิดแล้วเป็นฉันเองที่ฆ่าลูกน้องของแก ก็ไม่มากมายเท่าไหร่ ประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านได้มั้ง ประโยคนั้นมันทำให้เขาถึงกับตกใจ ไอ้บ้านี่ ไม่มีทาง ปีปีเตอร์งั้นเหรอ แกยังจำคำพูดที่ฉันเคยพูดได้หรือเปล่า ไม่มีใครที่รู้จักปีเตอร์แล้วยังมีชีวิตอยู่ เสียงตอบกลับดังสนั่น ถูกต้อง พร้อมกับกระโจนเข้าใส่คนที่อยู่ตรงหน้าอย่างจัง ศิลปะการต่อสู้ของเขานั้นว่องไวและเร็วแรงทำให้กระดูกทุกส่วนบนร่างกายของพันโชอิน ได้หักไปคนละทิศคนละทาง กึก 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 การต่อสู้ก็ได้จบลงณใจกลางเมือง ได้รับการยืนยันแล้วครับว่าพันโชอินตายแล้ว ภาพจากกล้องวงจรปิดเองก็ได้ถูกลบไป แต่พอพวกเราไปถึงที่นั่นก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย แต่มันก็น่าตลกดีแฮะ มีไอ้แก่คนหนึ่งถูกยิงใกล้ตาย แต่พอเวลาผ่านไปจู่ๆมันก็รอดมาได้ แล้วยังกลับมาฆ่านักฆ่าสี่คนได้ คงได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี แถมไม่มีร่องรอยไว้เลย ค่าหัวก็ไม่ใช่น้อยๆ เจ็ดจุดหก ล้าน ภารกิจระดับโคตรยากเลยล่ะ ไปบอกนักฆ่าของกลอรี่ครับ ทุกคนซะ ว่าต่อจากนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไล่ล่าตัวปีเตอร์แล้ว ท่ามกลางท้องถนนที่มีผู้คนเดินไปมาถนนอยู่นั่น เสียงเด็กน้อยก็ได้พูดขึ้นว่า เฮ้พ่อดูนั่นสิ นั่นมัน แล้วแสงจากโฆษณา
ก็ได้ส่องลงมา
ทำให้ผู้คนชะเง้อไปมองอย่างประหลาดใจ หืม ในโฆษณาเขียนว่า โปรดมอบอาหารให้แก่ผู้สูงอายุ พร้อมกับได้แนบรูปของปีเตอร์ไว้ นี่พวกมันกำลังกระจายข้อมูลอยู่สินะ ผู้คนก็พากันเข้าใจว่า โห นี่เพิ่งเคยเห็นนะว่าเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะ เราจะช่วยกันสนับสนุนพวกเขาหน่อยละ ใบประกาศปลิวว่อนไปตามทั่วถนน เฮ้อ ไม่จำเป็นต้องตามหาฉันหรอกนะ กรอบ เพราะฉันนี่แหละจะไปหาแกเอง